สวัสดีจ้า วันนี้ไม่ได้ทำอะไร เมนูง่ายๆ เมนูกักตัว ไข่ออมเลต ไม่รู้ว่าจะเป็นไข่ออมเลตหรือไข่คน ลองดูกัน ว้าว เว้ยได้อยู่ สุกเกินไป ใช้ได้ แค่นี้ดีแล้ว กินกับพริกป่นน้ำปลา ฟินไปอีก เมนูกักตัวง่ายๆ น่ากินไหมคะ ขอเสียงคนอยากกินหน่อยเร็ว